อ่ะเรามาเริ่มกันก็เชลซีนะครับได้จริงๆต้องบอกว่าทั้งเชลซีทั้งแมนซิตี้เลยนะได้เหล้าเก่าในขวดใหม่นะครับทั้งคู่เลยใช่ไหมแต่เชลซีก่อนก็คือเจาเฟลิกนะครับซึ่งย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะค่าตัวนี่แต่ละสื่อไม่ตรงกันเลยนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าได้เจาเฟลิกมาแล้วถ้าเหนือเจาเฟลิกเขายอมลดมาให้เท่ากับเพดานเชลซีนะครับเดี๋ยวเราก็ดูกันอีกทีว่าจริงๆมันเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเชลซีได้เจาเฟลิกคืนมาแล้วหลังจากที่เคยยืมตัวมาเล่นในยุคของแกรมพอตเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ฟอร์มก็ถือว่าโอเคนะครับทรงๆใช้ได้ไม่ดีไม่แย่นะครับแล้วก็จากนั้นเขาก็ไปตามฝันที่บาร์เซโลนาใช่ไหมกับแอตมาดริดนะครับแล้วก็ไปตามฝันที่บาร์เซโลนาเพราะว่าเจาเฟลิกเขาความฝันคือบาร์เซโลนานะปรากฏไปไม่รอดนะครับบาร์เซโลนาก็ไม่เอาแอตมาดริดก็ไม่อยากเก็บไว้แล้วนะครับสุดท้ายก็มาลงเอยกับเชลซีนะครับซึ่งจริงๆดีลเนี้ยอย่างที่แฟนเชลซีรู้นะครับแต่แฟนทีมอื่นอาจจะไม่รู้คือมันมีต้นสายปลายเหตุนะครับถ้าเราจำมันได้เนี่ยมันเริ่มมาจากคอนเนอร์กาเลเกอร์เป็นตัวหลักในยุคโปเชตติโนถ้าใครจำมันได้ถูกไหมเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหลังกองหน้าที่ดีที่สุดในทีมเชลซีณเวลานั้นแล้วนะครับยกเว้นพาเมอร์แต่เขาก็ไม่อยากใช้พาเมอร์ตรงนี้เพราะไม่งั้นปีกขวาโหว่ก็ต้องโยกพาเมอร์เล่นปีกขวาแล้วก็เอากาเลเกอร์มาเล่นตรงนี้ใช่ไหมครับกาเลเกอร์ก็เลยคิดว่าอนาคตตัวเองน่าจะสดใสในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ทีนี้มันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนั่นก็คือจบฤดูกาลเนี่ยมันมีการเปลี่ยนโค้ชจากมาริซิโอโปเชติโนเป็นเอนโซมาเรสกานะครับทีนี้สถานะของคอนเนอร์กาเลเกอร์เนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับบอร์ดบริหารเชลซีเขาก็ไม่ได้มองคอนเนอร์กาเลเกอร์เป็นตัวสำคัญอีกแล้วเขามองเป็นแค่ตัว rotation นะครับในระบบของเอนโซมาเรสกาซึ่งเป็นบอลที่ possession นะครับกาเลเกอร์อาจจะไม่เหมาะนะครับอาจจะมีสถานะแค่ตัว rotation เฉยๆทีนี้พอเป็นสถานะตัว rotation เนี่ยระยะเวลาสัญญาเนี่ยที่เขากำลังจะต่อพอดีเนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ยกาเลเกอร์เนี่ยขอไป5ปีปรากฏเชลซีพอมองเป็นตัว rotation เนี่ยก็ให้สัญญา2+1 ปีแทนนะครับมันก็เลยตกลงกันไม่ได้ซึ่งสัญญาของคอนเนอร์กาเลเกอร์จะหมดลงสิ้นฤดูกาลนี้แปลว่าเชลซีเนี่ยถ้าไม่ขายคอนเนอร์กาเลเกอร์ออกไปเนี่ยไม่ได้อะไรแล้วถูกไหมครับไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับแล้วคอนเนอร์กาเลเกอร์เนี่ยเป็นตัวสำคัญที่จำเป็นต้องขายให้ได้เพราะว่าเวลาลงบัญชี Financial Fair Play เนี่ยมันรับเต็มเพราะมันไม่ต้องไปหักไก่ตอนซื้อมาเพราะคอนเนอร์กาเลเกอร์มันเป็นนักเตะที่เด็กปั้นเชลซีใช่ไหมครับเขาก็เลยต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเคลียร์ออกไปให้ได้นะครับแล้วเราก็รู้ว่าแอตมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ได้มีตังค์เยอะมากขนาดนั้นลาลิก้านอกจากมาดริดบาร์ซ่าทีมอื่นไม่ค่อยมีตังค์นะเพราะค่าลิขสิทธิ์ได้น้อยใช่ไหมซึ่งปัจจุบันเนี่ยบาร์ซ่าก็ไม่มีตังค์เหลือมาดริดทีมเดียวแล้วมีแอตมาดริดเนี่ยสนใจมากคอนเนอร์กาเลเกอร์นะครับเชลซีก็เลยโอเคไม่มีทางเลือกงั้นอ่ะเดี๋ยวมึงซื้อมาก่อนเดี๋ยวกูไปซื้อกลับของมึงมาแล้วกันบัญชีมึงก็จะได้ลงตัวด้วยแล้วกูจะได้ลงบัญชี Financial Fair Play ด้วยนะเพราะตอนซื้อเนี่ยมันสามารถหารตามสัญญาได้แต่ตอนขายมันรับเต็มก้อนเดียวมาอัดในตัวเลขนึกออกใช่ไหมเชลซีก็จะไปเอากองหน้าดาวรุ่งแอตมาดริดมาที่คนเซ็งกันนะว่ามึงเอามาทำไมวะชื่อซามูเอลโอโมโรเดียนนะครับกากมากใช่ไหมแค่รูปร่างดีอย่างเดียวที่เหลือไม่มีอะไรดีเลยเล่นในลีกก็ยิงไป8ประตูนะครับไปเล่นโอลิมปิกก็ทำอะไรไม่ได้เป็นตัวสำรองด้วยไม่ใช่ตัวหลักไม่ใช่ตัวท็อปเอาพูดง่ายๆคือไม่ใช่ตัวท็อปของสเปนชุดเล็กปรากฏทุกอย่างลงตัวนะครับแต่ ซามูเอลโอโมโรเดียนเนี่ยแม่งเสือกตรวจร่างกายไม่ผ่านนะครับมันเลยทำให้ดีลนี้ชะงักไปใช่ไหมดีลนี้ชะงักพอซามูโอโมโรเดียนเนี่ยไม่ได้ย้ายมาเชลซีแอตมาดริดก็ไม่อยากใช้เงินในการซื้อกาเลเกอร์นะครับเดี๋ยวแม่งมีปัญหาอีกนะมันก็เลยชะงักทีนี้คุยไปคุยมาเชลซีก็ถ้างั้นน่ะไหนคุณจะเคลียร์เจาเฟลิกอยู่แล้วนี่ไม่อยู่ในแผนทำทีมเนี่ยก็ใช้เจาเฟลิกนี่แหละแทนโอโมโรเดียนนะครับสุดท้ายมันก็เลยเป็นเจาเฟลิกมาแล้วก็กาเลเกอร์ไปนะครับแม่งเปิดตัววันเดียวกันด้วยใช่ไหมครับนั่นก็คือที่มาที่ไปของดีลนี้นะครับหลักๆก็คือการปรับบัญชีนั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับผมคิดว่าก็เป็นดีลที่ไม่แย่แล้วก็ไม่ได้ว้าวนึกออกไหมแต่อาจจะโอเคก็ได้เจาเฟลิกหลังจากที่มาเชลซีก็หวานเลยนะครับเขาก็บอกว่าเชลซีเนี่ยโอกาสที่เชลซีสำหรับผมเนี่ยเหมือนได้กลับบ้านนะครับเหมือนได้อยู่บ้านหลังจากยืมตัว2ครั้งกับเชลซีและบาร์ซ่าเนี่ยผมก็อยากจะลงหลักปักฐานกับสักทีมนะครับแล้วก็ไม่มีที่ไหนยอดเยี่ยมไปกว่าเชลซีอีกแล้วนะครับที่นี่คือสถานที่ที่ perfect สำหรับผมเยสเคโคตรหวานนะครับสำหรับเจาเฟลิกนะครับพูดถึงเชลซีใช่ไหมทีนี้ work ไหมเจาเฟลิกนะครับสำหรับผมต้องบอกก่อนว่าเจาเฟลิกเนี่ยเป็นนักเตะที่เชลซีได้มาไม่ได้อยู่ในช่วงกราฟขาขึ้นนะครับเจาเฟลิกเนี่ยถ้าเราจำได้เป็นนักเตะที่แพงสุดของเบนฟิก้าใช่ไหมที่เขาขายออกมานะครับคือแจ้งเกิดตั้งแต่เด็กเลยแล้วขายออกมาโอ้โหแอตมาดริดแพงมาก100กว่าล้านตอนนั้น100กว่าล้านยูโร113ล้านยูโรแล้วก็ไม่เข้ากับระบบแอตมาดริดแล้วก็หยุดพัฒนาไปนะครับแล้วก็เชลซีก็ยืมมามันก็พอได้นะครับแล้วก็ส่งกลับไปบาซ่าก็ทรงๆนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายแต่ก็ไม่ได้ดับนะก็คือพอได้นะครับเพราะฉะนั้นการเสริมเจาเฟลิกเข้ามาเนี่ยหนึ่งสำคัญคือเหตุผลทางบัญชีถูกไหมครับเพราะเขาต้องการจะปล่อยคาแรคเกอร์อยู่แล้วนะครับซึ่งผมบอกก่อนนะผมไม่ได้เห็นด้วยนะกับไอ้สูตรไอ้ทางบัญชีแบบนี้จะซื้อขายนักเตะเพื่อปรับสมดุลบัญชีอย่างเดียวนะครับแต่พอมันเป็นเจาเฟลิกเงี้ยนะครับมันก็ดีกว่าโอโมโรเดียนถ้าโอโมโรเดียนนี่แม่งไม่ work เลยเพราะหนึ่งตำแหน่งกองหน้าคุณมีจำนวนพออยู่แล้วใช่ไหมทั้งเอ็นคุนคูทั้งแจ็คสันทั้งมาร์คกิลถูกไหมครับสิ่งที่คุณขาดคุณไม่ใช่จำนวนคุณคือคุณภาพใช่ไหมครับถ้าเอาไปแลกโอโมโรเดียนเนี่ยแม่งมีจำนวนยัดเข้ามาอีกถูกไหมแล้วโอโมโรเดียนจะบอกเอามาเล่นชุดเล็กก็ไม่ได้แล้วมันเล่นชุดใหญ่กับอาราเบสไปแล้วมันจะมาเล่นชุดเล็กอีกทำไมอ่ะมันจะมายอมอยู่อะคาเดมี่เชลซีทำไมมันก็ต้องติดทีมชุดใหญ่อยู่แล้วแม่งล้นเลอะเทอะนะครับสุดท้ายก็ต้องปล่อยยืมแต่พอเป็นเจาเฟลิกเนี่ยมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเชลซีเนี่ยตำแหน่งปีกเนี่ยมันชัดเจนนะครับว่าเขาไม่เอาลาฮิมสเตอร์ลิงอยู่ในทีมแล้วแปลว่าอย่างน้อยเนี่ยการที่คุณเคลียร์กาเลเกอร์เนี่ยมันจำเป็นต้องเคลียร์จริงๆนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันเสียหายนะครับเสียฟรีแทนที่นักเตะ homegrown ถ้าขายได้เนี่ยมันได้เงินเข้าปรับตัวเลขบัญชีเต็มๆนะครับและได้เป็นเจาเฟลิกมามันก็แก้ปัญหาตรงปีกด้วยเพราะว่าลาฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยมันไม่เอาแล้วใช่ไหมมาเรสกาเนี่ยชัดเจนมากนะครับตัดชื่อสเตอร์ลิงออกจากเกมแรกที่เจอแมนซิตี้แล้วก็เขาก็บอกว่ามาเรสกาก็บอกว่าเขาคุยกับสเตอร์ลิงตัวต่อตัวแล้วถึงสถานะของเขาอะซึ่งเดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์ที่เขา press con ก่อนนี้ด้วยก่อนที่จะเตะกับเซอร์เวตเจนีวาในคอนเฟอเรนซ์รอบเพย์ออฟด้วยนะครับนี่ระดับเชลซีต้องมาเพย์ออฟเล่นคอนเฟอเรนซ์หน่อยคิดดูดิมันก็โอเค ตรงที่มันใช้ประโยชน์จริงได้ด้วยมันไม่เหมือนโอโมโรเดียนนะครับที่ใช้จริงไม่ได้คือสิ่งที่มาเรสกาเขาคุยกับสเตอร์ลิงเนี่ยมันชัดมากเลยนะเขาบอกว่าสำหรับลาฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยไม่ใช่นักเตะไม่เก่งนะแต่แค่ผมไม่ชอบปีกสไตล์เขาถูกไหมครับซึ่งสไตล์สเตอร์ลิงก็คือมีความเร็วกระชากตะลุยใช่ไหมแต่เจาเฟลิกเนี่ยเป็นสไตล์ที่แบบใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับใช้เทคนิคใช้ชั้นเชิงกึ่งกึ่ง playmaker หน่อยมันก็ชัดเจนว่าโอเคมาเรสกาอยากได้สไตล์นี้มันก็เอามาใช้ได้ถูกไหมครับมันก็เอามาใช้ได้มันไม่ใช่แค่เคลียร์เรื่องบัญชีอย่างเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคนะได้นักเตะที่เข้ากับสิ่งที่คุณต้องการมานะพร้อมกับเคลียร์เรื่องบัญชีไปด้วยสำหรับผมเคสเนี้ยถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วเฟลิกข้อดีอีกอย่างนึงคือมันสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับปีกขวาก็เล่นได้ปีกซ้ายก็เล่นได้กองหน้าก็เล่นได้มิดฟิลด์ตัวรุกก็เล่นได้ถูกไหมครับมันก็เอาไว้สลับได้นะเพราะว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยเอนโซเราเห็นแล้วไม่ไหวเลยนะครับเล่นแล้วไม่ work เลยมีเจาเฟลิกเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกก็น่าจะโอเคเอ็นคุณครูก็เล่นได้หมดใช่ไหมซ้ายกลางขวาหน้าเหมือนกันน่ะการมีพวกนี้มันจะได้สลับตำแหน่งเล่นกันได้นะพาเมอร์ก็เล่นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้เล่นปีกขวาก็ได้ใช่ไหมเล่น false nine ก็ได้นะครับซึ่งค่อนข้างจะโอเคอ่ะเป็นดีลที่ผมรู้สึกว่าน่าจะดีสุดในตลาดนี้ที่เชลซีทำมาแล้วเอาจริงๆนะครับเพราะเปโดเนโต้เนี่ยโอเคนะครับแต่ก็เสี่ยงเรื่องอาการบาดเจ็บมากๆเพราะว่าเปโดเนโต้สถิติ3ฤดูกาลหลังลงเล่นเฉลี่ยประมาณครึ่งฤดูกาลนะครับเต็มที่20นัดถูกไหมเยอะสุดนะในตลอด3ฤดูกาลหลังเล่นเยอะสุดคือ20นัดนะในลีกนะครับ20นัดนี่ฤดูกาลนึงมี38นัดอ่ะครึ่งนึงก็มี19นัดนี่เกินครึ่งมานัดเดียวนะครับผมว่าสุ่มเสี่ยงกว่าเจ้าเฟลิกเนี่ยสภาพร่างกายโอเคเทคนิคโอเคเล่นได้นะครับดีกว่าพวกมาดูเก้ดีกว่าสเตอร์ลิงแน่ๆนะครับถ้าสเตอร์ลิงเขาบอกไม่เข้าสไตล์นะบวกกับค่าเหนื่อยก็ได้ลดลงมาเยอะนะเพราะสเตอร์ลิงเนี่ย300,000 กว่าปอนด์นะครับผมยังคิดอยู่เลยมันจะปล่อยสเตอร์ลิงให้ใครได้วะไม่ใช่ซาอุมีข่าวยูเว่สนใจนี่ผมบอกเลยไร้สาระนะครับยูเว่เอาปัญญาไหนจ่ายค่าเหนื่อยสเตอร์ลิงนะครับเคียซ่ายังต่อไม่ได้เลยเพราะมันจะขึ้นค่าเหนื่อยสเตอร์ลิงแม่งค่าเหนื่อยเยอะกว่าที่เคียซ่าขอประมาณ2เท่าอ่ะ2เท่า3เท่าอ่ะมันจะเอาอะไรใช่ไหมมันจะมาซื้อได้ไงนะครับแต่สเตอร์ลิงชีเวลเนี่ยมาเรสกาเขาบอกเราไม่อยู่ในแผนทำทีมนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าโอเคนะครับแต่ไม่ได้ว้าวมากเพราะเราเคยเห็นเฟลิกซ์ในเชลซีแล้วมันก็ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มได้ดีแล้วเฟลิกซ์ช่วง 2-3 ฤดูกาลหลังเนี่ยผมว่ามันก็ยังธรรมดาไปนะแต่ดีกว่าที่มีดีกว่ามิไคโลมูดิกอ่ะถูกไหมแล้วก็ข้อดีคืออย่างที่บอกคือเขาลดค่าเหนื่อยมาด้วยนะครับเป็นแบบนี้ในโต้ตัวจริงปีกซ้ายมูดิกสำรองคือมูดิกเนี่ยมันไม่น่าจะ work แล้วแหละนะครับมันอาจจะเป็นเฟลิกปีกซ้ายหรือเฟลิกมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้แต่เนโต้ปีกซ้ายอ่ะผมก็ไม่ชอบที่มาเรสกามาใช้นะเพราะมาใช้กระชากเปิดถูกไหมเนโต้เนี่ยมันต้องลากตัดยิงมันต้องแบบเกมไหนที่เชลซีแม่งตันๆน่ะเจาะก็ไม่ได้เงี้ยนะครับเนโต้เนี่ยความสามารถเฉพาะตัวใช้ให้เต็มสูบถูกไหมนะครับมันควรจะต้องเป็นแบบนี้นะครับถือว่าเคสนี้น่าจะเป็นดีลที่เข้าตาที่สุดในตลาดนี้ของเชลซีและไอ เอาเจาเฟลิกมาเนี่ยนะครับเพราะเปรียบเทียบกับดีลอื่นโกใช่ไหมซื้อมา 2-3 คนนะครับเพื่อฟิลิปยอร์เกนเซนเอามาแม่งสุดท้ายก็ใช้ตัวเดิมใช่ไหมไปซื้อมาทั้งจริงยอร์เกนเซน performance ดีกว่าโรเบิร์ตซานเชสด้วยนะครับเป็นโกที่เปอร์เซ็นต์เซฟสูงสุดในลาลิก้าปีที่แล้วก็ไม่ใช้ใช่ไหมครับโทซินเซ็นมาก็ไม่ใช้นัดแรกเปิดฤดูกาลแทบจะตัวเดิมหมดเลยนะครับมีเจาเฟลิกเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าใช้จริงได้เปโดเนโต้เนี่ยใช้จริงได้นะครับค่อนข้างจะดีแต่ผมบอกก่อนนะผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายซื้อแลกกันนะแล้วแต่เคส by เคสนะแค่เคสเนี้ยมันโอเคเฉยๆนะครับเพราะคุณไม่เก็บสเตอร์ลิงไว้อยู่แล้วยังไงมันก็ต้องมีตัวแทนแล้วเฟลิกมันมาเป็นตัวแทนได้พอดีนะครับแต่ไอ้เคสแบบเคลลี่แมนเนี้ยไม่โอเคนะครับอย่างเงี้ยไม่โอเคเลยเพราะอยากจะขายเอียนแมเซ่นเลยไปเอาเคลลี่แมนเงี้ยมันไม่ค่อยโอเคนะครับแล้วผมจะบอกให้คุณรู้เปล่าใครคือต้นแบบไอการทำไอซื้อปลาซื้อกลับอย่างเงี้ยย้ายไปย้ายสลับขั้วอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้แลกโดยตรงเพื่อเคลียร์บัญชีอ่ะคุณรู้เปล่านะครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงไม่เห็นด้วยนะครับคือยูเว่นะครับไอดีลอาตูเพียนิตนี่แหละนะครับใช่เลยราคาเท่ากันเป๊ะนะครับอาตูเพียนิตแทนที่มึงจะ swap กันไม่ทำอย่างนั้นยูเว่มีปัญหาการเงินมาไอ้บาซ่ามาซื้อเพียนิตไปก่อนแล้วผ่านมาอีก 2-3 วันนะครับไอ้ยูเว่ให้ไปซื้ออาตูกลับมาใช่เลยดีลนี้สุดท้ายแม่งพังคู่นึกออกไหมผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับไอ้การทำแบบนี้ยกเว้นเคสเจาเฟลิกเท่านั้นเพราะมันตอบโจทย์มันได้ตัวที่มาทดแทนในสิ่งที่ทีมขาดพอดีแต่อย่างเคลลี่แมนเนี้ยมันก็ไม่ใช่ดาวรุ่งตัวท็อปถูกไหมครับแล้วนักเตะอย่างเอียนแมสเซ่นน่ะคุณนึกภาพนะคุณเอานักเตะระดับที่เข้าชิงแชมเปี้ยนลีกไปแลกกับดาวรุ่งซึ่งยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยนะไม่ใช่ตัวท็อปของอังกฤษชุดเล็กด้วยถูกปะไม่ใช่ตัวท็อปของระดับเยาวชนด้วยมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้วและเอียนแมสเซ่นเนี่ยยังไงมันก็ขายได้ไม่ต้องรีบด้วยซ้ำนะเพราะมันมีดีกรีอยู่แล้วนะโชว์ฟอร์มดีจะตายกับดอร์ทมุนด์ใช่ไหมนะครับแทนที่จะเอาเงินเข้าบัญชี pure ๆไม่ต้องเอาไปซื้อคนอื่นนะครับถ้าแลกก็ต้องตัวเลเวลเท่ากันนะอันนี้แม่งไปอะไรก็ไม่รู้ยังสู้ขาย pure ๆดีกว่านะครับลดราคาลงมาหน่อยยังคุ้มเลยเคสอย่างเอียนแมสเซ่นนะครับก็เลยไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับกับไอ้ลูกเล่นซื้อมาซื้อกลับนะครับทีนี้เชลซีก็ได้เจาเฟลิกมาไม่รู้จะได้ลงเล่นเลยหรือเปล่านะครับสำหรับไอ้เกมคอนเฟอเรนซ์นะครับแต่ว่าคือเจอเซอร์เวตเจนีวาก็ควรจะต้องชนะให้ได้นะครับเพราะมันกระจอกมากนะเซอร์เวตเจนีวาเนี่ยเซอร์เวตเจนีวาเชื่อไหมนัดล่าสุดอะนะครับในลีกอะแม่งเจอบาเซิลถล่มมา 6-0 น่ะบาเซิลมาแชมเปี้ยนลีกอะถ้าเจอเชลซีสมัยก่อนนี่หมูให้ตบอะถูกไหมมาแชมเปี้ยนลีกคือเข้าข่ายทีมแจกแต้มอะและเซอร์เวตเจอบาเซิลถล่ม 6-0 น่ะเชลซีจะกล้าแบบตกรอบคัดเลือกคอนเฟอเรนซ์ก็แย่แล้วเอาสำรองลงยังต้องชนะเลยนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าเขาก็คงจะ rotation แหละเพราะว่ามันเตะคืนวันพฤหัสใช่ไหมมันก็คือเช้าวันศุกร์นะแล้วเชลซีแม่งมีเกมวันอาทิตย์อีกไม่งั้นแม่งเหนื่อยตายนะครับเพราะพรีเมียร์ลีกเปิดมาแพ้แล้วใช่ไหมครับเจอวูฟเนี่ยควรจะต้องชนะให้ได้นะไปเยือนวูฟเงี้ยไม่งั้นโมเมนตัมเสียเผลอๆมาเรสกาอยู่ไม่นานนะครับยังไงก็ต้อง rotation ผมมากลัวความไม่มีประสบการณ์มาเรสกาแล้วแม่งจัดเต็มนี่แหละแล้วแม่งจะไป drop เกมกับวูฟนะครับนักเตะแม่งเหนื่อยเกินเพราะบอลเขาใช้พลังงานเหมือนกันนะครับก็ต้องดูว่ายังไงนะซึ่งมาเรสกาเขาก็สัมภาษณ์นะครับพูดถึงเรื่องเจาเฟลิกเขาบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าเรารู้จักเจาเฟลิกเราก็คือสโมสรนะรู้จักเจาเฟลิกตั้งแต่2ปีก่อนแล้วนะครับเขาคือนักเตะที่มี ความสามารถข้อดีของเฟลิกคือเขาเล่นได้หลายตำแหน่งหุบเข้าในก็ได้เล่นหน้าเป้าก็ได้เล่นด้านข้างก็ได้นะครับนี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมเราถึงเซ็นเขาเข้ามานะแล้วเขาก็พูดถึงราฮิมสเตอร์ลิงกับเบนชิเวลนะว่าตอนนี้ให้2คนนี้ซ้อมแยกนะครับสถานการณ์ของ2คนนี้ชัดเจนแล้วไม่มีอะไรพูดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองทำโหดร้ายด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าแค่พยายามพูดตรงๆคือมาเรสก้าก็บอกแล้วว่าเขาเคลียร์กับสเตอร์ลิงแล้วส่วนชีเวลเนี่ยเขาก็เคลียร์แล้วว่าจะไม่ค่อยได้เล่นนะมากเท่าไหร่ด้วยสไตล์ของชีเวลด้วยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าขายได้หรือเปล่านะครับสเตอร์ลิงเนี่ยผมห่วงว่าจะขายไม่ได้เพราะมันแพงค่าเหนื่อยชีเวลนี่มีสิทธิ์ปล่อยได้กันนะครับแล้วก็พูดเรื่องขนาดทีมว่าผมไม่ได้ทำงานกับนักเตะ42คนซะหน่อยที่เขาแซวๆกันน่ะนักเตะที่ผมทำงานด้วยมีแค่21คน 15-20 คนที่เหลือแยกไปซ้อมที่อื่นแล้วผมก็ไม่ได้เจอพวกเขาด้วยมันไม่ได้วุ่นวายที่คนนอกคิดกันนะครับไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับแล้วก็บอกว่ามีอีกหลายดีลที่ยังเกิดขึ้นได้ทั้งขาเข้าและขาออกเรามารอดูกันนะครับมันเหลือเวลาประมาณ10วันใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะต้องมาสนใจเรื่องนักเตะนะครับจะเข้าจะออกนักเตะบางคนอาจจะมีสัญญายาวเป็น10ปีก็ได้ผมไม่สนใจผมสนใจแค่เรื่องในสนามก็พูดประมาณนี้เพราะฉะนั้นมาเรสกาก็แล้วแต่บอร์ดบริหารจัดให้นะครับต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับผมเคสเจาเฟลิกน่าจะเป็นเคสที่โอเคที่สุดในตลาดนี้นะครับโทซินที่เขาเซ็นฟรีมากลับมาทำกำไรโอ้โหโทซินมันด้วยอายุโทซินแล้วด้วยดีกรีโทซินมันทำกำไรไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ